สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปิ่นมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีไอเดียดีๆสำหรับเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่มีตู้ปลาเก่านะคะ นี่ อันนี้เรารับซื้อเป็นของเก่ามานะคะ นี่ เป็นตู้ปลาเก่านะคะ แตกแล้วแหละ แต่ว่าเราก็มาปะเอา สามารถมาทำเป็น DIY ได้นะคะ นี่เห็นไหมคะข้างใน เราเอามาทำเป็นตู้อบบอนได้นะคะ นี่ ง่ายๆนะคะ ประหยัดด้วยนะ อันนี้ซื้อมาเขาเอามาทิ้งอะแหละ ซื้อมาในราคา 20 กว่าบาทนะคะ เราก็ได้ตู้อบบอนเรามานะคะ นี่เล็กๆแต่ว่าน่ารักนะ ได้หลายต้นด้วยนะคะ นี่ พื้นที่ข้างในกระถาง 4 นะคะ ตัวนี้กระถาง 4 ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ ต้นนี้ นี่เห็นไหมคะ เจ้าจักรพรรดินะคะ ตัวนี้ เราเอามาตั้งแต่ต้นเขายังเล็กๆนะคะ นี่ ให้เพื่อนๆดู เจ้าจักรพรรดินะคะ ตอนนี้แพงมาก เราก็มาเลี้ยงเองนะคะ มีด่าง ทรงใบเขาก็ดีอยู่นะคะ โตมาสวยแน่นอน อันนี้เราก็เอามาอบไว้ในตู้ของเรานะคะ นี่ ตู้อบบอน DIY ของเรานะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องปิ่นมุกค่ะ สวัสดีค่ะ